นี่ อะไร
ช้างกูอยู่ไหน
เออ นี่ อยู่ตรงนี้ครับผม
<laughs> ช้างอยู่นี่นะทุกคน
โอ้โฮ
โอ้อันนี้เป็นเชือกใหญ่มากเลยนะ
อภิมหาเลย
อันนี้เป็นหูช้างด่างเหลืองนะทุกคนตระกูลอโลคาเซียนะคะ
คุณลองบอกสิ
ว่า
ตอนนั้นสมัยท็อป ๆ สูงสุด
โอ้โหถ้าไซส์นี้คุณต้องมีเงินหลักแสนขึ้นนะ
ไซซ์นี้คุณว่าเท่าไร?
ก็สี่ห้าแสน
อืม
เออจ้ะสี่ห้าแสนนะคุณถึงจะยกกระถางนี้ไปได้อะ
ครับ
เออแค่ต้นลูกนะก็โอ้โห
อืม
หลักหมื่นกับแสนแล้วนะ
อืม
ห้าหกแสนขึ้นไป เอ้ยไม่ใช่ห้าหกหมื่นขึ้นไปนะ
อืม
ต้นนี้ผมซื้อมาสามหมื่นต้นขนาดนี้
โอ้โห
เหรอ?
แต่นี้ใส่สามหมื่นตอนนี้
อ่าใช่เนี่ยไซส์ประมาณเนี้ย
ไหน
คืบเดียว
นี่ ๆ เท่าคืบเดียว
เออกันนี้คืบเดียวเนี่ยเอ้นี่สามหมื่นสามหมื่นต้น
เออ
นี่
แพงเลย
เออ
เออ
ได้ต้นทุนมาคืบหนึ่ง
เออแล้วถ้ายิ่งแล้วถ้ายิ่ง
นี่ต้นทุนมาละแต่ว่าลูกขายต้นละห้าพัน
เออ
หน่อหน่อไปห้าพันครับ
ตอนเนี้ยนะ
อือหือ
ใช่
ตอนเนี้ยหน่อมันล่าสุดนะท่านผู้ชม เจ้าของสวนบอกเลย
อ่า อ่า
ขายหน่อมัน ห้าพัน บาทแล้ว
ใช่แล้วฟอร์มเพราะเพราะว่าพ่อแม่เขาสวยฟอร์มสวย
อ๋ อ ใช่ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับแม่พันธุ์
อืม
ใช่
ด้วยนะจ๊ะถ้า
อืม
ถ้าแม่ไม่สวยเขาก็ไม่เอาเหมือนกันแหละ
ยิ่งเนี่ยโอ้โห ด่างจัดๆอย่างนี้
อืม
ถ้าด่างกระจายด่างจัดด่างเทพครับ
นะ ด่างเยอะๆด่างกระจายนะ ด่างเทพอย่างเงี้ย
อืม
คือราคามันก็ขึ้นอยู่กับความสวย
ใช
อือฮึ
แต่ถ้าคุณไปซื้อแบบว่าช้างลุ้นเงี้ย
่
อืม
ทั้งลุ้นก็
ช้างลุ้นด่าง
หลักหลักร้อยซื้อมาทำไม
ช้าง
อืม
ช้าง ช้างเขียวลุ้นด่างอะไรอย่างเงี้ยนั้นมันหลักร้อยคุณซื้อไปคุณก็ไปลุ้นเสียดายตังค์เปล่าๆเนาะ
เออไม่ไม่เสียดายตังค์ จริง
หุยดูมันสะท้อนกับแสงแดดดิ
ๆครับ
อืม
ต้นนี้สวยต้นนี้แม่ต้นนี้แม่เขาสวย
สวยมาก โอ้สวยมาก แล้วเนี่ยกิ่งก้านเขามีเสน่ห์เนาะ
เขาเขาเขาผิวเขาได้เลยตอนแรกจะตัดทิ้งต้นนี้ก็ไม่เอาต้องตัดทิ้งเสียทรง
เขาอ่อนช้อยมากๆเลยอะ เออใช่
คล้าย ๆคล้าย ๆ โอกิเหมือนกันนะเนาะ
เออใช่ครับ
อ่ะก้านจะคล้ายๆโอกิเนาะ
กิ่งอะ
ครับมันจะหยิกหยิก
แต่ว่าลักษณะใบจะต่างกันเนี่ยโอกิโอกิอยู่ฝั่งนี้
แต่ต่างๆกันโอโอโอเคจะใบลีลีกว่า
ช้างใบกลม
ครับ
อืม
อ่าโอกิใบ
ช้างใบกลม
ใบหัวใจแหลมแหลม
ใช่ครับ
อืม
นี่ อันนี้โอกิเพราะว่า
นี่โอกิก็สูงมาก่อนราคาแพงเหมือนกัน
อ่าเพราะว่าก็มี เอฟ ซี ถามเหมือนกันว่า
อืม
ไอโอกิกับช้างเนี่ยมันต่างกันยังไง
อืม
ถ้าโอกิ
โอเคฟอร์มจะเล็กกว่า
โอกิก็ต้องเทียบกับช้างขาวเนาะ เพราะว่ามันสีขาวเหมือนกันอ่าคล้ายๆกัน
ใช่ใกล้ใกล้คล้ายคล้ายกันเลยใกล้ๆกันเลยแตกต่างที่ใบ
ถ้าเป็นช้างขาวเนี่ย ทรงเขาก็จะเหมือนช้างเหลืองนี่แหละ
อ่าแต่เป็นสีขาว
อืม
อ่า เพียงแต่เป็นด่างสีขาว
อือฮึ
ใช่
แล้วทีเนี้ยมาดูโอกิ นี่ท่านมาดูโอกิ
อืม
โอกิ ก็คือรูปทรงใบที่เห็นได้ชัดเลยต่างกัน เพราะโอกิทรงจะเล็กกว่า
อืม อือฮึ
ใบจะเล็กกว่า แล้วใบจะเรียวยาวกว่า
โอ้โฮ ต้นมีความอ่อนช้อยมาก
อ่า โอ้โหแน่นขนาดนี้ โอกิปัจจุบันถ้าสมมุติว่าเป็นไซส์ลูกไซส์เนี้ย
อืม
แต่ลูกนี่ก็อยู่ประมาณพันห้าพันเจ็ด
ค่ะ อ่า ประมาณพันห้าถึงพันเจ็ดนะจ๊ะไซส์แบบนี้
เขาขายกันอยู่นะ
เออ
อืม
เนี่ยพี่ ไอ้ที่มันเผือกๆมันมีโอกาสมาด่างไหม
ไม่ด่างเลยครับ
หรือว่าต้องทำใจเลย
ทำใจทำใจถ้าเพิ่งเพิ่งทำใจไปเลยเลี้ยงยากไม่ตาย
<laughs> เนี่ยเนี่ยเห็นไหมทุกคน
แต่แต่โอเคดีหนึ่งดูอย่างหนึ่งคือมันมันมันไม่ไม่ค่อยยุบ
อืม
อ๋อ
ถ้าไว้ติดต้นติดแม่ไม่ยุบแต่ถ้าไว้ถ้าตัดจะยุบน่าจะยุบ
แต่ถ้าแยกเมื่อไหร่นะ เออ ถ้าแยกคือยุบเลย
เพราะว่ามันมันสังเคราะห์แสงไม่ได้
อืม
แล้วทีนี้
ว่า
ปกติไซซ์แม่เนี่ย ไซซ์เนี้ย
อ่ะ
เท่าไรอะพี่เดี๋ยวเนี้ย?
ไซส์นี้เหรอที่เขาขายขายกันอยู่ก็หลักหมื่นนะ
อืม
ถ้าเมื่อก่อนล่ะ
อืมผมว่าสี่ห้าหมื่น
โอ้โห ต้องมีอ่ะ
สี่ห้าหมื่นจริงๆ
อืม
จริงๆ เพราะว่าแค่ชิ้นตามันชิ้นละเจ็ดแปดพันแล้วนะ
อืม เจ็ดแปดพันแล้วครับขาย
อืม
โอ้
ก็ใบละโอ้หลายหลายตังค์ละ
แล้วทีนี้ถ้าเกิดพี่จะขายเบบี๋ให้ ให้ลูกค้าเขาเนี่ย ตอนนี้
มีก็พันห้าแล้วกัน
พันห้าเนาะ
พันห้า
ครับพันห้าพันห้าราคา
อืม
อืม
ชิวๆแล้วราคากันเองเลยจะ
เนี่ยนะไซซ์
กันเองเลยนะ
ไซซ์ที่ออกนี่นะ
ใช่ใช่ครับพันห้าใช่
ที่มองเห็นเนี่ยเนาะ เนี่ยไซซ์
อืม
ครับ
เล็ก ๆ นั่นแหละ
นี่
พันห้าก็คุ้มอ่ะ
ห้าคุ้มเพราะซื้อมา
เต็มกอเลยนะ
ครบ
ต้นนี้ต้นเล็กๆห้าห้าพันแล้วอ่ะ
ไม่บรุ่นนี้แม่
อืม
เพราะไซส์ไซส์ไซส์นี้ผมซื้อมาต้นนึงห้าพันอยู่ต้นนึงนะ
เขาสวย ดูใบดิ นะ
โอ้แล้วลายสวยนะนี่
แม่เขา
ลายสวยลายสวยพี่เขามีเขามีเขามีครบหมด
ลายพานเลยนะ
ใช่ลายลายลายก็สวยอยู่แล้ว
ใช่ เขียว เขียวในเขียว
อืม
ครับมีวากิว
ขาวเออ
แล้วส่วนเมื่อกี้ช้างนะพี่ช้างเนี่ย
ครับ
มีลูกเขาขายไหม
ฮะ
นี่อยู่ตรงนู้นไงช้างเห็นพี่
ตัวตรงนู้นเนาะ
ลูกมี
ขยายไว้เพียบ
ไอตัวนี้คือแม่เขาใช่ไหมตั้งแต่ได้มาสามหมื่นเนอะเหรอ
แม่เขา ครับอันนี้ลูกเขาเนี่ย
โอ้
นี่ลูกนี่
เดี๋ยวไปดูลูกเขานะครับ
ลูกนี่ก็เป็นวัยรุ่นแล้วนะจ๊ะ
ลูกช้างเนี่ยโอ้โหนี่นี่
เริ่มจะเป็นแม่ได้แล้วเนี่ย นี่
นี่เลย
อันนี้ลูกเขา
ไซส์นี้ขายยกชุดไหม
นี่
ไซส์นี้ครับผมได้ทำพันหมดเลย
อืม
อ๋อ
ครับตั้งแม่ขาย
ไหนถ้า
เอาไว้
ขายใส่
อ๋อโน่น
ตั้งแม่
ใส่ขาย
โน่น
เนาะ
ลูก
ที่จะขายเป็นหน่อนั่นน่ะใช่ไหม
ขายนี้ขายนี้ขายหน่อตัวนี้
นี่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 
นี่ นี่ดูหน่อ
ไซส์
เล็กๆเนี่ย
เพียบเลยนี่
ไซส์นี้อยู่สามพัน
โอ้โห
เออ
สองพันห้าสามพัน
นี่ด่างจัดทุกใบ
อ่า
ครับอันนี้ด่าง
เลยนะ
อือ
สวย
ด่างสวยเลยนะ
เพราะพ่อแม่พ่อแม่เขาสวยแม่เขาเหมือนต้นนู้นเลยแล้วเขา
นี่
อืม
ด่างเขาด่างเสถียร
นี่นี่นี่
อือหือ
แล้วด่างสวยแล้วด่างกระจายด่างแบบนี้แข็งแรง
อืม อืม
เออเวลาเจอเดินเจอแดดแล้วงาม
ใช่ไหม
เออ
เนาะ
อืมถ้าด่างเต็มใบด่างฮาร์ฟไม่ไม่ไม่ค่อยอยากได้
ใช่
ใช่ไหม
เพราะเลี้ยงยาก
เออ ใช่ หนูก็ชอบด่างกระจายแบบนี้มากกว่านะ
เลี้ยงยาก อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขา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 เป็นเป็นลายที่นิยมอยู่
จะอยู่คงทนอะ
อ๋อ
อยู่คงทนคือมันอยู่จนใบใบตายอ่ะ
ว่างั้นเถอะเออ เหมือนคล้ายๆพวก
ครับ
อ๋อ
ลายวากิวอะไรอย่างนั้นอะมันมันจะอยู่ทน
แต่ถ้าด่างด่างเต็มใบแบบนู้นอ่ะ
อืม
เสีย
เสียใช่ไหม
เสียเลยตัด
อืม
เออ
จบเลยอันนู้นเสีย
เนี่ยเนาะเนี่ยที่แหว่งๆได้นะ
อันนู้นอันนู้นอันเสียเนี่ยใบใบใบ
นู่น
อืมนี่ก็โดนกัด
นู้นใบใบใบแรกเลยนี่
ที่เห็นมีฮาร์ปนะเห็นไหมเนี่ยที่เห็นมีอยู่ครึ่งใบ
อ๋อเนี่ย
ใบ
อ๋อเนี่ย
ใบที่มาเสียแล้วเนี่ย
<laughs> เออ อันนี้ใช่ไหม
เนี่ย
ใช่ใบใบนี้คือด่างเต็มใบเลย
อ๋อ
อ๋อ อันนี้เนี่ยเห็นไหมด่างเต็มใบเนี่ยเริ่มเสียละ
ฮะแต่แต่ใบนี้เขียวอยู่นิดนึงเห็นไหม
อืม
อ่ามีเขียวอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวนะเขียวแล้วจะตัดทิ้งแน่นอน
อนาคตเดี๋ยวก็ไหม้เนี่ยอันเนี้ย
อืม
ไม่แล้วครับ
อืม
เออ
ไม่ไม่อย่างเงี้ยมันมันด่างมันแข็งแรงอย่างนี้แข็งแรงอยู่
แต่อันเนี้ยมันอยู่ได้ตลอด ใช่มันนานทิ้งใบมากเลยนะ
ใช่
ถ้าเราไม่เด็ดออกก็คือไม่ทิ้งใช่
ไม่เด็ดก็ไม่ออกแต่ถ้าเด็ดปุ๊บมันก็แตกตาแตกให้หน่อ
อ่า ใช่ เพราะหน่อมันจะอยู่ตรงกาบอยู่ใต้กาบนี่แหละ
เพราะพวกนี้พวกนี้หวงหวงหวงหน่อหวงตามาก
อืม
ครับ แต่เลี้ยงช้าง
อันนี้คือช้าง
โอ้
ก็คุ้มถ้าลงทุนลงทุนช้าง
ใช่ไหม
พวกช้างสวยราคาก็ไม่ตก
คือเนี่ย พี่ลงทุนมาจากต้นเดียวสามหมื่นที่คืบหนึ่ง
ใช่
นี่นะมั้งไซส์นี้แหละ
ไซส์นี้ <laughs>
เออไหน
ไซส์นี้
ไซส์นี้ไซส์นี้ไซส์นี้ baby นี่
เออเนี่ยเนี่ย
รุ่นนั้นอะไซส์นี้
ใช่
เนี่ยเมื่อ
สามหมื่น
ไหม
เมื่อก่อนพี่เขาซื้อมานะสามหมื่นครับ
เออ เออใช่
สามหมื่นใช่ไหม
แต่
ใช่
นี่พี่หนู
ปัจจุบันนี่ท่านซื้อไซส์นี้ได้ในราคาหลักพัน
หลักพันสองพันสามพัน
ใช่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะขิง
อ่าสองสามพัน
เดี๋ยวจะขิงพี่แก
อืม
นี่
นี่หนูได้มาแล้วพี่
อืม
ไซส์ไซส์ไหนวะ เล็กกว่านี้อีก
ครับ
อันเล็กเล็กเล็กกว่านี้
ครับ
อืม
เล็กกว่านี้ เขียวด้วย
โอ้โห
ใบเขียวมาเลย
ครับ
สามพันห้า
อ่าฮะ
เออ สามพันห้านะ
ใช่
อืม
ได้มาปุ๊บ หลังจากนั้นสองอาทิตย์
อืม
ราคาพุ่งเป็นหลักหมื่น
โอ้โห
อืม
โอ้โห ถ้าขายตั้งแต่ตอนนั้นนะ
<laughs>
ถึงแสนห้าไซส์นั้นอ่ะเมื่อ
ไม่
ใช่
ก่อนอ่ะ
แต่ตอนนี้คุ้มมาก เพราะตอนนี้ได้ไซส์นี้แล้ว
แต่นี้ได้
เออ
แล้วลูกเต็มกอเลย
ไซส์นี้แล้วเอาลูก เลี้ยงลูก
แหม
เดี๋ยวมันมาพี่เพราะว่าตอนนี้เขาจะมีเอ่อเห็นเขาบอกว่าจะประกวดช้างกันอยู่นะ
ลูกเต็มเลย
ยังมีโอกาสอยู่
ใช่ไหม
ประกวดช้างกันอยู่ครับชิงถ้วยด้วยมั้งชิงชิงถ้วยด้วยมั้ง
โอ้ ช้างกูอยู่ไหน
อืมอืม
โอ้ชิงถ้วยด้วย
ครับใช่ใช่เขาจะลงข่าวกันอยู่นะคนสวนใหญ่ๆเขาเก็บช้างกันหมดละ
อ๋อ โอ้แต่ก็
เก็บ
เออ
ดีนะเพื่อ
ช้างลายสวยๆเก็บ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 เอาไปประกวดครับ
เออว่ะ
อืม
ช้างมันยังมีราคา
มีก็มีพวกรายเล็กๆที่ออกมาขายรีบแล้วนู่นเนี่ยปั่น
ใช่ไหมขายเท
เออ
ขายเทขายเทจริงๆเขาต้องรู้ไงบางคนสวนใหญ่ๆเขาไม่ขายนะ
เออ
เออ
อืมเก็บ
นี่ก็นี่ก็จะเก็บแล้วเนี่ยนี่จะลงช้างแล้วลงลงใหม่
อืม
ใช่ไหม
ครับ
คือจะเป็นช้างเหลืองหรือว่าขาวด้วย
ช้างเหลือง ช้างเหลือง
ช้างเหลืองใช่ไหม
โอ้ใครใครสนใจก็โทรมาเลยนะเอ๊ย
ช้างเหลืองคนคนยังจับต้องได้
ใช่ไหมขาวมันก็
อืม
มันคือขาวขาวมันสูงบางคนไม่มีตังค์บางคนมีคนหลักพัน
จะดูแบบ สูงไปเนาะ อือฮะ
สี่ห้าพันอย่างนี้
อือฮะ
จับได้แต่ว่าคือหลักหมื่นหลักแสนเงี้ยค่อนข้างยากอยู่
อ
เมื่อก่อืนพี่แกมีขาวด้วย
ม ใช่แต่ตุยไปแล้ว
พอตายไปแล้ว
ก็ขาวมันก็จะเลี้ยงยากนิดนึง
อืม
เออใช่
เนาะ
เมื่อก่อนขาวพี่ได้มาเท่าไร
เออ
ไซซ์ไหนพี่?
ขาวเหรอครับต้นที่ตายไปไซส์ไซส์นี้ผมได้มา
โอ้โฮ
อืมพอเนื้อเยื่อด้วยมั้ง
ไซซ์ ไซซ์กระถางเล็ก
อ๋อ
ๆ อะเนาะ
เก้าพัน
อืม
เก้าพัน
แต่ตายไม่รอด
โอ
อืม
้
ไม่รอดถึงมาต้นแพงเหมือนกันจอง
อืม
อืม
จองเหมือนกันไม่รอด
อ้าวนี่หันมาเจอฝั่งนี้ออดิบค่ะอันนี้เป็นออดิบด่างอะไรเอ่ย
อา
ช้างเหลืองครับ
ออดิบด่างเหลืองนะทุก
อืม
ครับ
คนอ่ามี
อืม
ใช่
ลูกด้วยนะจ๊ะ
อ่ะ
อ๋อ ดิบนี่แบ่งขายเหมือนกัน
นี่
แบ่งขายเหมือนกัน
ตอนนั้นได้มาเท่าไหร่
ตอนนั้นผมได้มาห้าพัน
ห้าพันเป็นไซส์ไหนคะไซส์นี้ป่ะ
อืม
เอ่อไซส์ไซส์ไซส์นั้นไซส์นั้น
อืมไซส์นี้นะเมื่อก่อนนะห้า
ครับไซส์นั้นเลย
อืม
พัน
เออซื้อของแพง
ห้าพันเล็ก
เออ
หมดเลย
แต่แล้วถ้าเดี๋ยวนี้นะถ้าสมมติว่าอยู่ประมาณไซส์นี้ประมาณเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวนี้เหรออยู่อยู่แปดเก้าร้อยสี่ห้า
เนาะ
อืม
ร้อยแล้วแต่ฟอร์มแล้วแต่สวยด้วยถ้าสวยถ้าสวยก็แพงอยู่แล้ว
อืม ใช่อันนี้อันนี้คือด่างด่าง
อืม
ทางขาว
ขาว
อืม
ด่างขาวเดี๋ยวนี้ก็
อืม
สองถึงสามร้อย
อืม
สองสามร้อยสามร้อยห้าร้อยขายแล้ว
อืม ใช่
อืม
อืมก็เอาไปเลี้ยงแบ่งๆกันไป
ที่จริงอ่ะไอเนี้ยมันชอบแดดไหมพี่
แบ่งๆกันไป แดดร้อยชอบนะ
ชอบแดดใช่ไหม
ชอบแดดชอบแดด
เพราะว่าต้นที่บ้านอ่ะซื้อด่างขาวมา
เออ
ปลูกแบบร่มลำไรอยู่ใต้ร่มไม้โอ้โหเขียวตะพื้ตะพือเลย
ไม่มันมันมันต้องการแดด
พอเอาออกแดดปุ๊บเออ
โอ้ชอบเลย
ด่างเลยลูกออกมาขึ้นมาด่างทั้งนั้นเลยคือดีมาก
ใช่ ใช่ แล้วก็มีบอนนาอยู่ตรงนู้นตรงนี้โซนบอนนาอยู่ตรงนู้น
นี่นี่ โอ้บอนนาเดี๋ยวต้องไปดู
ใช่ใช่
โอ้แล้วไอ้ต้นใหญ่ๆนี่คือ
อันนี้บอนกระดาษ
บอนกระดาษอลังการอีกแล้วทุกคน
อืม
กระดาษกระดาษ
พี่หนูว่าบอนกระดาษนี่มันสวยมากๆเลยนะ
กระดาษก็สวยผมเริ่มตั้งแต่ต้นต้นต้นกระดาษเลยนะกระดาษเขียวเลยนะตอนแรกเริ่มต้นเลยชอบซื้อมา
อ๋อ ที่จริงราคามันควรจะอันนั้นกว่านี้เนาะ
จริงๆคนกลางไปตลาดมันน่าจะดีขึ้นกว่านี้ไงเพราะเพราะว่า
เนาะ เพราะบอนกระดาษมันเป็นอะไรที่สวยอลังการมากเลยนะ
สวยใหญ่แล้วยิ่งด่างด่างด่างจัดๆยิ่ง
อืมเดี๋ยวไปดูไป
เนี่ยดูดิ
สวยนะ
ดูบอนกระดาษด่างนี่นี่
อืม
นี่ดิดูดิท่านดูใบนี้ดิโคตรสวยอะ
อย่างเงี้ยสวย
เนี่ยโอ้โหแล้วไซส์อลังการแบบนี้ปลูกนานไหมพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โฮ นี่
ปีหนึ่ง
หนึ่งปี
หนึ่งปีหนึ่งปีอัดปุ๋ยเหมือนกัน
โอ้โหอัดปุ๋ยเหมือนกัน
ใช่
ดินดินนี่เหมือนเป็นดินแบบธรรมดาเนาะ
ดิน ดินใช้ที่เอ่อขุยมะพร้าวกับเอ่อขี้วัว
ขุยมะพร้าวขี้วัว
เราไม่ใช้ดินที่นี่
อ๋อเหรออันนี้ไม่ใช่ดินนะทุกคนนะดูนี่
มะพร้าวขี้วัวเลย เออเออเป็นเป็นเป็น
อืม
ไม่ใช่ดินนะเป็นขุยมะพร้าว
ส่วนใหญ่ขี้เป็นเป็นมูลสัตว์ เออเป็นมูลสัตว์ซะส่วนใหญ่
อืม
กับขี้วัว
สูตรเด็ดนะ
ใช่ครับ แล้วก็ใช้ไส้เดือนเป็นตัวเป็นตัวย่อย
อ๋อ
อย่างนี้ก็เป็นปูนเป็นปุ๋ยไส้เดือนเห็นไหมเนี่ยอย่างนี้ครับ
โอ้โฮใส่
อันนี้คือเอาตัวไส้เดือนไว้ในนี้หรือ
ไส้เดือนก็อยู่ในนั้นเลย
มีมีมีมันมันมีอยู่แล้วครับไส้เดือนมันอยู่ในนี้หมดนะ
ว่า เหรอ อุ้ยคือธรรมชาติอะ
อืม
ผมซื้อมาตั้งนานไส้เดือนกิโลสี่ร้อยเลยนะซื้อมา
แสดงว่าในเนี้ยดินไม่มีเลยหรือว่ามี
อืม
ไม่มีไม่มีเลยไม่มีเลย
น้อยมาก ไม่มีดินเลยนะ
ไม่ใช้
อืม
ไม่ใช้ดินเลย
อุ้ยคือดีเนาะ
อืมเพราะว่าหนักเวลาใส่ใส่ไปแล้วมันหนัก
อ๋อ
อืมเวลานี้ก็มีแค่ขุยมะพร้าว
แล้วถ้าบอนกระดาษเนี่ย
อ๋อใช่ไหม
ฮะ
ตัวลูกเล็ก ๆ นี่ขายเท่าไรเบบี้
เรื่องเล็กเหรอตอนเมื่อก่อนเราแพง
อืม
เมื่อก่อนใช
ไซส์ถ้าไข่ก็พันบาทละพี่
่ ใช่
อืม
ต้นมาก็พันห้าสองพันละ
อ่า
อืม
ตอนนี้ก็อยู่หลักร้อย
หลักร้อยนะ
ใช่เนี่ยเพราะเห็นขาย
อ่ะสี่ห้าร้อยห้าร้อยแล้วแต่ฟอร์มอีกแล้ว
เนี่ย ขายไซส์
โอเค
สวยอีก
นี้กันเนี่ย
ไหน
ประมาณสามร้อยเออประมาณนั้น
สามร้อยห้าร้อยแล้วจะสวย
เออแต่ที่สนใจคือสูตรดิน
อืม อืม
อืม
ขุยมะพร้าวนี่ต้องแช่น้ำไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่แช่เลย
อัดเลยได้เลย
อัดเลย
นะถ้าบอนตัวนี้อัดอัด
โอ
อัดเลยอัดเล้ย ครับ แล้วรดน้ำก็ได้ละ
น่าทึ่ง
จบละ
อือฮึ
เหมือนนี่เหมือนมาสวนนี้เหมือนได้ฉีกกฎอะไรหลายอย่างเลยนะ
อืม
<laughs> คือเราเลี้ยงเอาเอาที่ง่ายที่สุดอ่ะบาง
จริงๆ
อืม
คนเราเยอะอ่ะนู่นนี่นั่น
เออ
เห็นไหมไอ้ตัวนู้นก็บอกเลี้ยงน้ำ
โอ้ ใช่ไง
เออไม่เลี้ยงเลยผม
แบบ
ต้น
คือคือบอก
ฉีกกฎเลยนะ
ต้อง
ต้นเท่ายักษ์ทุกต้น
อีนี้คือไม่มีดินนะจ๊ะทุกคน
เออใช่
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอยู่ข้างหลัง
น้อยไม่เคยใช้เลย
มันคือขุยมะพร้าว
อืม
กับขี้วัว
อืม
แล้วใช้ไส้เดือนเนี่ย เป็นตัวพรวนดิน
ปล่อยธรรมชาติเลย
ใช่
โอ้
ใช่ครับ
แล้วการรดน้ำของพี่อ่ะ
สุดยอดมาก
รดน้ำก็สองสามวันครั้งเพราะ
อืม
อืม
อย่างนี้เราชื้นอยู่แล้วไง
อ่า ใช่นี่มันพื้นชื้นจากดินอยู่แล้วนี่ไง
มันชื้นอยู่แล้วอย่างเงี้ยมันมันชื้นอยู่แล้ว
อืม
เขาดูดความชื้นขึ้นมา
เพราะดูมันมันมันเอ่อตูดมันทะลุ
โอ้โห
ลายลงก้านเลยแม่เจ้า
อลังการมากเมื่อไหร่เราจะได้ไซส์นี้เนี่ย
อืม
ปีนึงอ่ะ
อ่า
ปีหนึ่งใช่ไหมคะ
ปีนึงปีนึง
ปีหนึ่งนะครับเนี่ย
โอ้ แล้วสังเกตคือดินมันดีมาก คือแบบมันร่วนมากเลยเนาะ อันนี้แสดงว่าถ้าเราจะแยกลูกแยกอะไรคือง่ายเลย
อืม
ง่ายเลยไม่ไม่มี
อืม
เออ
ปัญหาเรื่องการแยกลูกเลย
เออ
เออเพราะ
คุยคุยคุยก็เจอ
ลองดู
คุยเจอเลยคุยไข่ก็ง่าย
แล้วอะ เออ
ครับ
นี่เห็นไหมใบสวยเลย
อันนี้ลูกกันหมดเลยเนี่ยพวกนี้ลูก
เขียวลายจะหัก
โอ้ยโอ้ย
อืม
เราเพื่อนกันเราเพื่อนกัน
เออ
เพื่อนกัน เพื่อนกัน
แต่พวกนี้ลูกเขาหมดเลย
โอ้อันนี้ลูกนะ
อืม
ลูกเขา
ใจเย็นพระเอก
ลูกลูกอันนี้อายุประมาณกี่เดือนคะเนี่ย
อันนี้ไม้หน่อประมาณสามเดือน
ประมาณสามเดือนจากไม้หน่อนะจ๊ะ
ครับใช่
ว้าว ถ้าอย่างสมมติไซส์นี้ขายเท่าไหร่คะ
ไม้นี้อยู่สองพันห้า
สองพันห้า
ครับ
อืม
เมื่อก่อนก็หมื่นห้า
โอ้โห เกินคุ้มนะ เพราะเมื่อก่อนสองพันห้าคือไซส์นี้
ใช่
ไซส์คืบ
ได้คืบ
จริงๆอันนี้คือคุณได้ต้นตั้งแม่ไปอ่ะ
ได้คืบ ทำแม่ไปเลยมีลูกมีไข่พร้อมแล้วมั้งน่ะ
อืม
โอ้ น่าจะมีแล้วล่ะพี่
ครับมีแล้วมีแล้วส่วนใหญ่จะมีแล้ว
น่าจะ เออ ไม่ต้นนี้เนี่ยมองไกลๆนะ ตอนแรกนึกว่า เอ๊ะ พี่มีอะไรด่างชมพูหรือเปล่าวะ
อืม
นึกว่าเซเลน
อืม
ใช่ไหม
เออ อันนี้ก็เป็นใบไหม้ตามปกติเนาะ คือมันต้องมีบ้างใช่ไหม
ซีเรน
มีบ้างไหมทำไมไม้ด่างอย่างเงี้ยขนาดคุมเรื่องแสงยังไม่นะ
อ่า เออ แล้วสแลนพี่เขาอะใช้ห้าสิบนะ
อืม
สแลนห้าสิบ
ห้าสิบกำลังจะจะดี
อืมจะดีกับไม้ด่างใช่ไหมคะ
สวยอยู่ จะดีต่อไม้ทุกไม้เลย
ต่อไม้ทุกไม้เลย
ถ้าถ้าร่มอย่างนี้ไปมัน
ลึกไปใช่ไหม
ทุกแปดแต่ถ้าไปหกสิบถึงแปดสิบพวกนี้ต้องรื้อออกผมรื้อออกไปรอบหมดแล้วเพราะใช้ผิด
อืม อ๋อ ห้าสิบ
ทำไมต้นไม้ไม่โต
โอ้โห หนูเพิ่งสั่งซื้อมา ซื้อมาหกสิบนี่สิ
หกสิบก็ได้อยู่
หกสิบยังได้อยู่ใช่ไหมคะ
หกสิบได้อยู่เจ็ดสิบเจ็ดสิบไม่เอา
อืม
อืม
หกสิบยังได้อยู่
เพราะว่าเขาต้องใช้แสงในการสังเคราะห์เนาะ
ใช้แสงนี่ฮะการหาอาหารแล้วก็แสงครับผม
โอ้ อันนี้ก็คือไหลขาวสามัญประจำบ้านเลยนะจ๊ะ
ไหลขาวทั่วๆไป
อืม
ทั่วๆไป
เมื่อก่อนแพงมากต้นเมื่อก่อนพันสี่
นี่
ซื้อมาอยู่พันสี่เมื่อก่อนพันสี่อย่างเงี้ย
<laughs>
จริงๆ
อ่ะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้เหรอร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเอาไปเลยจ้า
ร้อยห้าสิบ
อืม
เออ
อย่างเงี้ยสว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 ยเพราะเพราะแม่เพราะแม่เพราะแม่เขาสวยอยู่พวกนี้
แต่เขาสวยนะถ้าขึ้นเป็นฟอร์มเลื้อยเนี่ย
ผมซื้อมาต้นเดียวเองนะ
อืม
ต้นเดียวเอง
อ๋ออันนี้คือขยายมา
หมดเลย
เออ
ต้นเดียว ส่วนใหญ่ต้นเดียวหมด
อืม ส่วนใหญ่วัสดุก็ขุยมะพร้าว
ขุยมะพร้าวอย่างเดียวแต่ถ้าเป็นการชำนี่ชำเรื่องขุยมะพร้าวอย่างเดียว
ขุยมะพร้าวไม่แช่น้ำเหมือนเดิม
ครับ ก็มะพร้าวมะพร้าวต้องแช่ต้นต้นต้องแช่ต้องแช่
อ๋อ
เพราะว่าความชื้นต้องเยอะ
อืม อืม
ต้องแช่ทิ้งไว้ แต่ถ้าปลูกไม่ต้องแช่ใส่เลย
อ๋อ ถ้าเป็นการชำอ่ะต้องแช่
ครับ ต้องแช่ครับ
จำเป็นคือแช่เพื่อให้มันชื้นหรือว่าแช่เพื่อล้างสารเคมี
เพื่อให้มันชื้น
อืม
ชื้นครับ ชื้น ส่วนใหญ่พวกนี้มันมันทนได้อยู่แล้วไม้นะ
อืม ค่ะ
ครับ
เออ โอ้โห ทุกคน อลังการขนาดนี้มีแต่ต้นแบบว่า ดีงามดีงามอลังการ ถ้าสมมุติว่ามีคนสนใจเงี้ยพี่ พี่มีเฟซหรือมีเพจไหม
มีเฟซแป๊บหนึ่ง
มีเฟซใช่ไหมคะ เออเผื่อแบบว่า
เมื่อกี้มาได้ไปไหนเนี่ย
นี่หามาสองคลิปแล้ว
อ่าใช่
<laughs>
นะฮะ
เพราะว่าส่วนใหญ่เขาขายแบบว่าขายแบบออฟไลน์
พี่แล้วไซส์นี้ขายยังไงเนี่ยตอนนี้น่า
อันนี้คืออีพี
เนี่ย อีพี อีพี
เออ
ใบละ
แต่ละสองร้อยร้อยสองร้อยแล้วแต่
อืม
อ่า อันนี้จะได้ได้ใบใหญ่เลยนะ
แล้วแต่แล้วแต่ฟอร์ม
อืม
ได้ใบใหญ่เลยนะ
ลายด่างด้วยเนี่ยโอ้โหตัวนี้ยิ่งสวยเลยนะเนี่ย
ได้ฟอร์มเออ ได้ฟอร์มฉีกแหละ
โอ้เมื่อก่อนรุ่นนี้มันซื้อมาพันพันห้า
ใช่ไหม
ใช่ไหมอืม
จริงรุ่นพันห้าแต่แต่ได้ต้นนั้นเขาสวยนะ
เออ นี่นี่ใบนี้นี่ฟอร์มนี้นี่
แต่แม่แต่แต่แม่เขาสวย
ด่างวากิวนี่ สวยมาก เออ
เนี่ยเพจเพจเพจนี้
อ่านี่เป็น
อืม
ครับ
เฟซพี่แกนะคะ
อืม
<laughs> เดี๋ยวจะพยายามลง
คมสิทธิ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
นี่เฟซนี้เลยนะจ๊ะทุกคน
ครับ
ถ้าสนใจเนาะทักเข้ามาสอบถามพี่เขาได้เลย
ต้นไม้
ครับ
นะคะ
หลักร้อยหลักพันว่ามา
โอ้โห มีให้เลือก
หลักร้อยหลักร้อยหลักร้อยราคาแบ่งปันกันไปเลี้ยง
หลักร้อย
ราคาแบ่งปัน
แต่ช้างนี่หลักพันหนึ่งนะจ๊ะ
อ่า
ราราคาเขาเป็นอย่างนี้อยู่ครับราคา
เออ
ใช่
ราคาเราต่ำกว่าตลาดหน่อยนึง
อืม
อืม
ฮะ
และที่สำคัญนะ ถ้าคุณซื้ออ่ะ คุณได้ซื้อกับคนที่เขารักต้นไม้จริงๆ เพราะฉะนั้นคุณจะได้คำแนะนำที่แบบว่าสุดทึ่ง
อืม เนี่ยจะได้สูตรเนี่ย วันนี้ก็ได้สูตรแบบ
เออการปลูกต้นไม้จะเป็นเรื่องง่ายไปเลย
มันเป็นง่ายที่สุดเลยครับผมทุก
อืม
เออ
คนโอ้โหนู่นนี่นั่น
อ่ะ ปิดคลิปนี้ก่อน
ใช่ โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ
อืม
กับสวน เจ เจ
การ์เด้น
Garden นะคะ สวน เจเจ
อืม
Garden นะคะ ยังไงก็ โอ้โห ไก่ก็เสียงดี สุนัขก็เสียงดีนะคะ
เออ
ที่นี่ต้นไม้ก็สวยนะคะ
อืม
ยังไงก็เข้าไปชมที่ อ่า Facebook ของพี่เขาได้เลยนะคะ โอ้ต้นนั้นลายสวย
นี่เนี่ยตัวนี้สวยมาก เนี่ยเนี่ยเนี่ยลายดูดิ
เออ